ภาษารัสเซีย คลิปนี้เราจะมาดูการถามชื่อแล้วก็การตอบว่าฉันชื่ออะไรกันนะคะ ถ้าเราจะถามว่าคุณชื่ออะไรเป็นภาษารัสเซีย เราถามได้สองแบบนะคะ แบบที่ 1 Как вас зовут? Как вас зовут? แบบนี้นะคะ จะเป็นภาษาทางการใช้ถามคนที่อาวุโสกับเรา คนที่เราไม่สนิท คนที่เราต้องการจะให้เกียรตินะคะ เป็นภาษาสุภาพนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนสนิทกัน เป็นคนคุ้นเคยกัน เป็นเด็กนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เราสามารถใช้ภาษากันเองได้เนี่ย เราจะถามว่า Как тебя зовут? Как тебя зовут? นะคะ Как вас зовут เป็นภาษาสุภาพ Как тебя зовут เป็นภาษากันเองนะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าโครงสร้างประโยคก็คือ как บวกกับคำนามหรือคำสรรพนามในการก 4 แล้วก็บวกกับ зовут นะคะ แต่การเรียงลำดับเราสามารถสลับที่กันได้ เราจะเอา как บวกกับ зовут แล้วก็ตามด้วยคำนามหรือคำสรรพนามในการก 4 ก็ได้เหมือนกันนะคะ เรามาดูตัวอย่าง ถ้าเราจะถามว่าน้องสาวเธอชื่ออะไร ถ้าเราจะแต่งประโยคนี้นะคะ เราต้องไปหาก่อนว่าน้องสาวเธอในการก 4 เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ปกติน้องสาวของเธอเนี่ยในการก 1 ก็คือ твоя сестра ใช่ไหมคะ твоя сестра แต่เราจะต้องทำ твоя сестра เนี่ยให้อยู่ในการก 4 ก็จะได้เป็น твою сестру твою сестру นะคะ เราก็มาแต่งประโยคได้แล้ว Как зовут твою сестру? Как зовут твою сестру? แปลว่าน้องสาวของเธอชื่ออะไร ถ้าเราจะถามว่าเพื่อนเธอชื่ออะไรบ้างนะคะ เพื่อนเธอหรือว่าเพื่อนของเธอนั่นก็คือ твой друг твой друг ใช่ไหมคะ เราจะต้องทำ твой друг เนี่ยให้อยู่ในการก 4 ก็จะได้เป็น твоего друга твоего друга ถ้าเราจะถามว่าเพื่อนเธอชื่ออะไร ก็ถามว่า Как зовут твоего друга? Как зовут твоего друга? นะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเราจะถามว่าคนนั้นชื่ออะไร คนนั้นก็คือ этот человек этот человек ทำให้อยู่ในการก 4 ก็จะได้เป็น этого человека этого человека ก็จะได้ว่า Как зовут этого человека? Как зовут этого человека? นะคะ ทีนี้เรามาดูการตอบกันบ้าง ถ้าเราจะบอกว่าฉันชื่อนานา เราจะพูดว่า Меня зовут Nana.
Меня зовут Nana นะคะคำว่าฉันเนี่ยจาก я ที่อยู่ในการกหนึ่งทำให้เป็น меня นะในการก4เวลาเราจะตอบนะคะก็คือเราจะเอาคำนามหรือคำสรรพนามเนี่ยให้อยู่ในการก4บวกกับ зовут แล้วก็บวกกับชื่อนะคะถ้าเราจะบอกว่าน้องสาวฉันชื่อเนี่ยเราก็บอกว่า мою сестру зовут จาก моя сестра ก็กลายเป็น мою сестру อยู่ในการก4ใช่ไหมคะ мою сестру зовут จุดๆๆก็ใส่ชื่อไป เพื่อนฉันชื่อนะคะเพื่อนของฉันก็คือ мой друг อยู่ในการกหนึ่งต้องทำจาก мой друг เนี่ยให้เป็น моего друга ที่อยู่ในการก4นะคะ моего друга зовут จุดๆๆก็บวกกับชื่อไปนะอันนี้ก็เป็นการถามชื่อแล้วก็การตอบชื่อนะคะเพื่อนๆต้องทำคำนามหรือคำสรรพนามนั้นให้อยู่ในการก4ก่อนนะโอเคค่ะคลิปนี้จุ๋มก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ